รู้รักภาษาไทย
ตอน ฌอเฌอ
จอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอ เอ๋คำว่าชอกระเชอหมายถึงอะไรนะ
แต่ฉันเคยได้ยินคำว่า กระเชอนะ
อ๋อมีจ้ะแต่กระเชอคำนี้เขียนกอไก่รอเรือสระอะสระเอชอช้างออ่างเป็นคำเรียกภาชนะสารชนิดหนึ่งสำหรับใส่ของก้นเป็นสี่เหลี่ยมปากกลมก้าวแต้มเคยได้ยินสำนวนว่ากระเชอก้นรั่วไหมล่ะ
เคยได้ยินสิกระเชอก้นรั่วก็หมายถึงฟุ่มเฟือยเป็นสำนวนที่ใช้ตำหนิคนที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
เชอหมายถึงต้นไม้พยัญชนะตัวที่สิบสองในภาษาไทยต้องอ่านว่าฌอเฌอ
แล้วพบกันใหม่นะคะ
รู้รักภาษาไทย